สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่มหัศจรรย์ไทยแลนด์แดน อะไรวะเนี่ย <laughs> บ้านเรานี่มันสุดยอดจริง ๆ นะครับ เป็นประเทศเดียวในโลกมั้งที่ตึกรามบ้านช่องสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ แม้ว่าศูนย์กลางมันอยู่ห่างออกไปเป็นพันๆกิโลอะโอ้ยสุดยอดเทคโนโลยีการก่อสร้าง ไวต่อความรู้สึกยิ่งกว่าเซ็นเซอร์ใดในโลก ไม่ต้องมีเครื่องเตือนภัยครับ ตึกเราเนี่ยแหละสั่นเตือนเองเลยแถมบางทีใจดีถล่มไม่ดูก่อนด้วย service ใหม่จริง ๆ เรื่องการพัฒนานะครับ <laughs> เรานี่มีวิสัยทัศน์ไกลมาก เราจะไปบนโลก ใช่ครับ เราจะไปต้องไปให้ได้ แต่พอถามว่าแล้วระบบเยาวชนล่ะ สนามซ้อม ลีกอาชีพ วางแผนระยะยาวล่ะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เอาความฝันไว้ก่อน ฝันเยอะๆครับ ฝันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอถึงเวลาค่อยไปไหว้พระขอพรเอา เพราะเผื่อจะได้ไปเร็วกว่าซ้อมอีกนะฮะ ไม่เชื่อจะลบหลู่ แต่ที่ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องหวั่นเฟือง ก็คือเรื่องการท่องเที่ยวเรานี่แหละ นี่คือเส้นเลือดใหญ่ นี่คือหัวใจ นี่คือทุกสิ่งทุกอย่าง เราขายทุกอย่างครับ ชายหาด วัดวาอาราม รอยยิ้ม แต่พอไม่มีนักท่องเที่ยวมาซื้อ อ้าว อดตายสิครับ จากเมืองยิ้มกลายเป็นเมืองยิ้มแห้งๆทันที ปรับตัวเหรอ ปรับสิครับ ตอนนี้ก็หันมาขายความหวังไงครับ หวังว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมานั่งรอไป ชิวๆสไตล์ไทยๆแต่ถ้าถามว่าอะไรคือสุดยอดแห่งความไทยสไตล์อย่างแท้จริง ผมขอยกให้เรื่องนี้เลยครับ ความโปร่งใส โปร่งใสมากครับ โปร่งใสจนมองไม่เห็นอะไรเลย โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณโครงการต่างๆ นานาทำไมแพงจังทำไมสร้างไม่เสร็จทำไมคุณภาพมัน เอ่อ ได้เท่านี้คำตอบง่ายมากครับ เพราะเรามีค่าดำเนินการพิเศษนะครับ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า เงินทอนนั่นแหละ มันเป็นเหมือนค่าทำนี่งำความสุขครับ จ่ายปุ๊บ หลายคนมีความสุขปั๊บ ยกเว้น ยกเว้นคนจ่ายภาษีอย่างเราเรานี่แหละ ที่ได้แต่มองตาปริบ แล้วก็ยิ้ม ยิ้มตายไทยๆยังไงครับ ยิ้มนักตังที่ไหนแต่มัน โอ้ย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 
นี่แหละครับ ประเทศไทย ดินแดนที่ตึกถล่มได้เพราะเป็นแว่นสักเจ็ด ฝันไกลแต่ไปไม่ถึง รอมันฟ้าประทานนักท่องเที่ยว และทุกอย่างขับเคลื่อนด้วย ค่าดำเนินการพิเศษ อยู่ที่นี่ ต้องสตรองนะครับ <laughs> แล้วก็หัวเราะให้มันดังๆ ไม่ว่าเป็นเรื่องตลกร้ายก็ตาม ขอบคุณครับ <laughs> อืม